สวัสดีค่ะ น้องเพนเน่สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยิ้มหวาน วันนี้มายิ้มหวานอีกเช่นเคยค่ะ <laughs> ยิ้มหวานๆค่ะ ทักทายตอนเย็นนะคะ น้องเพนเน่อายุครบ 4 เดือนเต็มแล้วนะคะ หนูได้ 4 เดือนเต็มแล้วค่ะ เอ้า หนูเป็นสาวแล้วนะลูก ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะค่ะ บัดนี้ เพิ่นสงสัยเพิ่นติดไอกับพ่อเพิ่นมั้งค่ะนี่ แม่นบ่ลูก พ่อไอ สิติดไอนำพ่อก็บ่จักค่ะทุกคน ไอออกออกนะคะ เด็กน้อย หน้าหนาว ฮอดหน้าหนาวแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ลมพัดวีวีนะคะทุกคน มื้อนี้ก็หนาวแล้วค่ะ อันนี้ช่วงเย็นนะคะ ลำไยเพิ่งถอดเสื้อกันหนาวออกให้น้องเพนเน่นะคะ ถอดเสื้อกันหนาวแล้วก็ถ่ายชุดให้เพิ่น ให้เพิ่นรีแลกซ์แหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ หนูใส่กระโปรงอะไรลูก ใส่ชุดหมอลำซิ่งเหรอ ใส่ชุดหมอลำซิ่งค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ มาทักทายทุกคน แล้วก็มาฉลอง ครบ 4 เดือนเต็มแล้วค่ะ เป็นเด็กน้อย 4 เดือนแล้วเหรอคะ เป็นเด็กน้อย 4 เดือนแล้ว ตื่นขึ้นมาก็สดใสร่าเริง พุ้นนะ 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 เด็กคนหนูพุ้นนะ กุ๊กกิ๊กเหรอลูก กุ๊กกิ๊กจะเหรอ อะ กุ๊กกิ๊กจะ <laughs> กุ๊กกิ๊กจะ สาวน้อยเพนเน่น่ารักตาแป๋ว สาวตาแป๋ว <laughs> นึกแม่ถ่ายเก็บไว้ให้หนูดูนะลูกนะ ตอนโตหนูมาดูนะ นี่นะ ตอนนี้หนูอายุครบ 4 เดือนแล้วนะ เป็นเด็กน้อย 4 เดือนแล้ว เอ้ย ต่อไปก็ 5 เดือน 6 เดือน 6 เดือนนี่หนูก็นั่งได้แล้วใช่ไหม 6 เดือนนั่งได้แล้ว แล้วก็กินข้าวได้ด้วยนะคะ พ่อเพิ่นให้อยากให้กินข้าว แต่หนูยังกินไม่ได้เนอะ ยังกินไม่ได้ กินได้แต่นมอย่างเดียว นี่ค่ะทุกคน หาวดุงๆ โอ้ย พุ้นนะ เฮ้ย ขึ้น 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้น เบิ่งเพิ่น เพิ่น หาวดุงๆ เอ้ย พุ้น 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 เออ เออ พุ้นนะ เบิ่งขาเพิ่นพุ้น พุ้น ขาบักใหญ่ ขาปั้นใหญ่ๆเลยพุ้น จากขาน้อยๆเป็นขาใหญ่ๆแล้วนี่ 4 เดือนนี่ ใส่เด็กน้อย 4 เดือนนี่ นี่นะ เด็กน้อย 4 เดือน อย่าแลบลิ้นเด้อลูก อย่าแลบลิ้น บ่ให้แลบลิ้นได้ เด็กน้อย 4 เดือนเบิ่งค่ะ ขาเพิ่นนะ ขาโตยบักใหญ่ เอ้ย พุ่น บอกว่าบ่ให้แลบลิ้น <laughs> โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไว้กันมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ และมีขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาเพนเน่บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายค่ะ